คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหาร
อำเภอห้วยยอดและเทศบาลตำบลห้วยยอด ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ ลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลห้วยยอด เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ณ ลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลห้วยยอด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม ณ ศาลาประชาคมอำเภอห้วยยอด เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ ลานอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอห้วยยอด การแต่งกาย ข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ เครื่องแบบปกติขาว ไม่สวมหมวก ข้าราชการทหารตำรวจ เครื่องแบบปกติขาว ไม่สวมหมวก พร้อมกระบี่ ถุงมือ องค์กรเอกชน นักเรียน นักศึกษา ชุดเครื่องแบบของหน่วยงาน หรือชุดไทยอมรินทร์โทนสีเหลือง จิตอาสาพระราชทาน ชุดจิตอาสาพระราชทาน ประชาชน ชุดผ้าไทย ชุดสุภาพ โทนสีเหลือง ผู้ร่วมพิธีสวมหน้ากากอนามัยสีขาวตลอดการเข้าร่วมพิธี ผู้ถือพานพุ่มทอง พุ่มเงิน ให้สวมถุงมือผ้าสีขาว
ขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระ เจริญ